หนูน้อยหิวนม นมแม่ไม่มา นมแม่ไม่มาสงสารลูกจัง สงสารทั้งอีแม่ทั้งอีลูก <laughs> นมไม่มาเลย บีบจนหัวนมแตกเลยคุณแม่ ลูกก็ไม่ได้กินนม กินนมดูด ดึงทำท่าดึงออกกัน ดึงออกมันจะสิดูด น่ะ
ดูดแล้ว สายตา อืม
สายตากวนมากเลยคุณพิชพัฒน์
อืมอืม อืม
สมัครเลย
อืม ดึงบ่ออก
คันดึงมันสิดูดเข้าไป เอาไว้กันนะ เอาไว้กันนะ อีลาดังแมบอีลาดังหัก คนดังหัก คนจมูกหักนะจ๊ะ คนจมูกหักดูดนมเก่งมากเลย เอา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 คุณนะคุณนะคุณเลี้ยวเบิ่งเฮานี่คุณเลี้ยวมานำเฮาคุณเลี้ยวตามแสง ดูดจวบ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 
แซ่บได้กินนมแล้วก็แซ่บ อืมแก้มแดงอ่องตองเลย
ให้กันจนแก้มให้กันแก้มแดงหน้าเขียวตาเขียวเขาเอ้ย อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ แซ่บ ดึงออกมาอีกหน่อย ให้มันดึงเข้าไป ทางนี้ทางนี้หันมาแล้ว นานหันมาอีกที ดูดจวบจวบจวบอีกหน่อยดูดนม ตาใสมองกล้องเลย มีกินนมเหรอเศร้าไห้ เมื่อกี้นี้ห้องขับโรงพยาบาลอยู่
<laughs> หิวเนาะมันขี้ออก
หนูน้อยค่ะเด็กหญิง พิพิธพัฒน์ขินน้องจอก อายุสองวันกับอีกครึ่งวัน <laughs> สองวันครึ่งจ้า
ได้นับบ่เหี่ยวจักเทื่อขี้จักเทื่อล่ะ
วันนี้ นับเป็นมือไปเอาถ้าเป็นไรอ๋อจำไม่ได้แล้ว
สะอื้นไม่อายสะอื้นค่ะ
หิวนมสะอึกสะอื้นเมื่อกี้เนี่ย
หนูสะอื้นค่ะ
จริงพิพิธพัฒน์วันนี้คุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะจ๊ะแต่ว่าคุณแม่ขออยู่ต่อค่ะติดโรงพยาบาลค่ะ ติดโรงพยาบาลมากเลยค่ะ
ตัวเนาะผ่านก็ไปกับมาเนาะ
อืม อืมพรุ่งนี้จะไปแจ้งเกิดที่ แจ้งเกิดที่ไหน ที่ว่าการ <laughs> ยังก่อน
เกิดการที่
ที่
จักมองได้บ่
ศาลากลางจังหวัดใช่ไหมแจ้งเกิดเด็กทารกเกิดใหม่ อายุพรุ่งนี้ก็จะสามวันแล้วจ้า เด็กเสียงแหลมร้องทั้งวัน ตื่นปุ๊บร้องปั๊บจับคอมันตั้งขึ้นแล้ว อืม อุ้ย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 จุ๊บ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 ตะแซ่บ
ไปอีกวะ อีกไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อีกไหม ลองทูทูปากยังไม่เห็นดูดเลย
นั่นยัดเข้าไปอีกหน่อย อืม
ดันลิ้นดันออกมาไหมเออ
ดันออกมาป่ะ แสดงว่าอิ่มแล้วพอละ อืมแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น้อย
เอาทิชชู่เนี่ย
ชู่อยู่ไหน
เช็ดดู
เปียกหรือไม่เปียก
ว่าเปียกว่าเปียก ว้าวว้าวว้า
อู้
ว
ดื่มนมแล้วก็ง่วงนอน
ง่วงแล้วค่ะหนูง่วงแล้วค่ะ
ง่วงนอน ง่วงนอน
หนูง่วงแล้วค่ะ สายตา รับพวบพวบแล้วก็รับด้วยเลย
นี่ มึงดูดูดู เหมือนมองเห็นเลย มองมาตามเสียงตามเสียงอยู่ไหนจ๊ะ เด็กน้อยอายุสองวันครึ่งนะครับเนี่ย สองวันครึ่งร้องไห้เก่งมากเลยเหมือนดูเหมือนเขาจะมองเห็นแล้วด้วยนี่ นะ เหมือนเขาจะมองเห็นนะ มาตามเสียง ตอนนี้ ก็คือไม่ร้อง ดูหลอดไฟเขาดูหลอดไฟอยู่ แต่ถ้าวางลงบ่อเนี่ยร้องลั่นเลยนะเนี่ย เนาะ เนาะ
สายตา
เกิดเมื่อวันที่สิบนะครับ เวลาตีตีหนึ่งตีหนึ่งห้าสิบสามนาทีของ ให้วันศุกร์วันศุกร์ที่สิบพอดีศุกร์ที่สิบเวลาตีหนึ่งห้าสิบสามนาที ผ่าคลอดนะครับ โดยคุณหมอพิสิทธิ์ พิสิทธิ์วิสิตวิสิทธิ์นามสกุลอะไร
วิสิตวิสิ วรนิทัศน์
วรนิทัศน์นะ โรงพยาบาลสัมประสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
หลับแล้วนะคะ อ้าว
หนูน้ำหนักได้ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ชื่อเด็กหญิงพิพิชพัฒน์ขินน้องจอกนะครับ ชื่อเล่น แอล จี ค่ะ แอล จี น้อง แอล จี น้อง แอล จี นะครับ เรียก L ก็ได้เรียก G ก็ดีจ้ะ
หวังเลือด
เพราะว่าคุณพ่อชอบ ชื่อหนึ่งคุณแม่ชอบอีกชื่อหนึ่งก็เลยเอามาผสมกันนะ คุณแม่อยากได้ชื่อ L แต่คุณพ่ออยากได้ชื่อ G ค่ะ ก็เลยเอา แอล จี นี่แหละ เนาะ ส่วนพิพิธภัณฑ์คุณพ่อเป็นคนตั้งให้นะครับ
หลับแล้ว หลับแล้วตาเริ่มเลื่อนแล้ว
เด็กหญิงพิพิธภัณฑ์ขินน้องจอกนะ
ตาเริ่มเลื่อนแล้ว
ตำนานบทใหม่ นะ <laughs> จะเป็นตำนานหรือคำอะไรไม่รู้ ขอให้หนูร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ อยู่ดีแท้อยู่ดีแท้
อืมเดี๋ยวก็หลับแล้ว
เสิร์ฟแล้วใกล้รับแล้วใกล้รับแล้ว
หนูกินอิ่มแล้วค่ะ หนูกินอิ่มหนูก็จะนอนแล้วค่ะ
หันมาทางนี้พิพิธภัณฑ์ นั่น
โอ้
เอลเอล
ทำตาลอยๆแล้วค่ะ
มองเห็นอะไรไหมเนี่ย
ตาก็จะหลับแล้วค่ะ ลูกก็อยากนอน
หน้าแดงมากเลย <laughs> เป็นจุดเต็มหน้าเลยสงสัยแพ้อากาศเนาะ
อืม บ่แม่นเป็นแต่เกิดแล้ว
แพ้อะไรเออเกิดมาเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ดูดู
อิหยังวะ อิหยังวะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะอะไรวะ
อันนี้คืออิหยังวะ อันนี้อยู่โลกมนุษย์คืออิหยังวะ
สวัสดีชาวโลกร้องลั่นโรงพยาบาลตั้งแต่ผ่าคลอดแล้ว
อันนี้คืออิหยังวะ มนุษย์โลกเอิ้นอิหยังวะ
วันนี้ผ่านการตรวจเหลืองแล้วนะครับ ร้องลั่นโรงพยาบาลเลย ตึกแถวนี้นี่ ห้องพิเศษเสียง
มีแต่เสียงหนูคนเดียวค่ะเลย
ร้องจนหน้าเขียวไปเลยนะครับถูกเจาะเลือดสองแผล ตรวจเหลืองผ่านแล้วไม่เหลืองหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ แผลคุณแม่ก็กำลังจะหายดีลุกเดินได้ เนี่ย
เบิ่งตาลอย
ดูดี คือเบิ่งดีแท้ เบิ่งดีแท้ ตอนนี้หนูอายุแค่สองวันครึ่งนะครับถ่ายไว้ให้หนูดูตอนอนาคตนะ
ถ่ายไว้ให้หนูดูตอนแก่เขาเลย
ตอนที่หนูโตไป
เอากล้องไว้
โตไปหนูจะได้กลับมาดูนะจ๊ะ
ง่วงแล้วลูก
โรงพยาบาลสัมประสิทธิ์ที่ประสงค์นะครับ
เอาไปนอนปะ นอนปะ นอนปะ
ถามว่าหนูมีดั้งไหม ตอบเลยว่ามีค่ะแต่ว่ามันหัก
เดี๋ยวแม่เก็บตังค์เสริมให้ลูก
เดี๋ยวค่อยไปเสริมนะจ๊ะลูก
เดี๋ยวค่อยไปเสริม
ไม่รู้ว่าหนูจะผิวดำหรือผิวขาวนะครับแต่ว่าหน้าหนูเหมือนจะค้ำๆแต่ว่ามือมือกับเท้าหนูขาวมากเลย
หนูขาวเป็นหย่อมๆค่ะ
นะ แต่หน้าแดงมาก
หนูขาวเป็นหย่อมๆนะคะ
หน้าหน้าแดง
หลับแล้ว เจ้าขึ้นนอนเลยปะเนี่ย
ลูกเล็กเด็กแดงนี่คือเด็กแดงตัวจริงเลย นอนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวจะถ่ายเรื่อยๆพรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้ว สวัสดีจ้าราตรีสวัสดิ์ หลับไหม หลับไหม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  เว้ยอย่า ระวังคอลูกด้วยนะจ๊ะคุณแม่
ง่วงแล้วค่ะง่วงแล้วค่ะ ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว
เอานมไปเก็บให้ในเด้อเดี๋ยวจะเอาขึ้นนอนแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวจะเอาขึ้นนอนเร็ว
หนูชอบแลบลิ้นมากเลยตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วแลบลิ้นตลอดเลย
โอ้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 
เวลาไปซ่าเอามานอนเอามานอน เอาหนูมานอนได้แล้วจ้าคุณแม่
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้
น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี่เท่าไหร่นะสามพัน
หนึ่งร้อยห้าสิบ
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับลดลงมาสอง ยี่สิบกรัม นะ ตอนนี้หนูยังไม่ได้กินนมแม่เลยนะครับกินแต่นม ชงซื้อมาชงนะครับ อืม
เดี๋ยวเอาหัวไปเอานอนไปแค่หูเด้อ
อืม ถ่ายไปให้คุณย่าดูนะครับตรงนี้คุณย่าอยู่บ้านมาไม่ได้ติดโควิดเขาไม่ขึ้นตึกถ้าจะขึ้นตึกพิเศษเขาก็ต้องไปตรวจมีผลตรวจโควิดด้วย นะต้องใช้เวลาเป็นวันกว่าจะได้ผลตรวจนะคนก็เยอะเสี่ยงติดโควิดอีก นะ
เทศกาลโควิด
ก็เลย ไม่มีใครมาเยี่ยมหนูเลยมีแต่คุณพ่อกับคุณแม่อยู่ตั้งแต่วัน พฤหัส <laughs> น้ำค่ำคุณแม่แตกก็
วันที่น้ำค่ำแตกค่ะ
สองทุ่มแล้วก็มาโรงพยาบาลด่วนเลยใช้เวลามาประมาณเกือบสองชั่วโมงขับรถตอนกลางคืนนะครับขับเร็วไม่ได้ กำหนดคลอดจริงๆก็คือ นัดหมอไว้ว่าจะผ่าคลอดตอนวันที่สิบสองนะเลือกวันไว้แล้วคือจะให้หนูเกิดวันที่สิบสองเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
คืออยู่
แต่ หนูกำหนดวันคลอดของตัวเองเองเป็นวันที่สิบ เดือนสิบสองนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนูอยากได้วันนี้วันศุกร์ที่สิบนะครับวันรัฐธรรมนูญพอดี ฮะ หลับปุ๋ยไปแล้วครับอิ่มแล้วก็หลับไป แก้มแดงมากเลยนะอุ้ยไม่หลับยังไม่หลับยังไม่หลับ หน้าใหญ่มากในกล้องแต่ว่าตัวจริงหน้าไม่ใหญ่นะครับหน้าเล็กๆหน้าเล็กๆเรียวๆดูเทียบดู สามเดือน หน้าเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆมีแต่คนทักว่าตัวใหญ่แต่ว่าตัวตัวจริงก็ประมาณเด็ก สามกิโลก็ก็เท่าคนอื่นเท่าลูกคนอื่นแหละครับประมาณสามกิโล ลองไหมลองจะลองไหมลองจะลองไหมลองแม่ไปไหนหนูจะลองแล้ว อันนี้คือห้องที่ น้องอยู่นะครับ โรงพยาบาลสัมสิทธิประสงค์นะครับ ถ่ายทำโดยคุณพ่อเอง เตียงข้างๆเตียงคุณแม่นะคะ อันนี้คุณแม่เขานะครับเขาไม่อยากออกกล้องครับ หน้าสดดูไม่ได้เลยนะครับจะบอกให้ว่าหน้าสดของเขานี่ดูไม่ได้เลยเขาก็เลยไม่อยากออกกล้อง
ดูดูด้านหลังดูด้านหลัง
ดูหลังเขาก็แล้วกันหลังก็สวยนะ <laughs> แต่ว่าอย่าหันหน้ามาเลยนะครับ <laughs> เก็บของแล้วเตรียมเก็บของกลับบ้านพรุ่งนี้ไปแจ้งเกิดแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน หนูน้อยหน้าแดง โอเค วันนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เอ๊ะ ตื่นตื่นตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ